สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับ name Nicha Nachi นะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเกม Adam and Eve นั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วก็เลยอยากจะมาเล่นนะคะ โอเคไป play กันเลย โอเค ฉันจะต้องผ่านอุปสรรคพวกนี้ไปให้ได้ เพื่อที่จะไปหาอีฟ ถอยไปเจ้าก้อนหิน เดินไปเลย โอ้ย กัดต้นไม้หน่อยสิ เออ มันจะง่ายอะไรขนาดนี้ลงมา เดินไปเลยครับ ขอบใจมาก นายชื่ออะไรวะ เหยียบให้หน่อย เออ ขอบคุณมาก ขึ้นมา เหยียบอีก โอ้ย ขอบคุณมาก สวัสดีจ้าอดัม คนชื่ออะไรล่ะครับ ฉันเนี่ย ชื่อว่าริบบิ้นนะโอ้ริบบิ้นนะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ ฉันน่ะหลงรักคุณมานานเลยค่ะอดัมเมื่อไหร่จะมาจดทะเบียนสมรสกับฉันสักทีสิคะ ผมไม่ได้ชอบคุณนะขอบใจไปแหละ ไปไปไป ไปไปไปหนีก่อนแหละ โอ้ย ได้เวลาแล้ว อุ้ยมีแอปเปิลตรงนี้ต้องรอมันมาซะแล้วโอ้ นี่เรา กำลังทำร้ายสัตว์อยู่หรือเปล่า <laughs> ทารุณกรรมสัตว์ เอ้ยทารุณกรรมสัตว์อยู่หรือเปล่า เออไม่รู้สิ อ่ะเยี่ยมก็ได้อะไรวะ โอ้ อ้าว เดินไป เออ เอ๊ะติดก้อนหินอีกอะไรมีอะไรไหม แก อุ้ย ลงมาสิ โอ้อดัมจะมาก็ไม่บอกเลยเนอะ เฮ้ถ้าแกเข้ามาแล้วก็ฉันน่ะจะเก็บแกไปอยู่กับลูกของฉันและจะให้ลูกฉันน่ะจิกแกตายเลยนะ อะไรเนี่ย เออ อะไรเนี่ยฉันกดมั่วๆแล้วกันนะ อะไร ไหน อะไรอะ กรูกระเดกรู อุ๊ย อุ้ย นี่ไง เจ้าน่ะแกดูนั่นสิอ้าฉันกลัว เอ้ยไปดีกว่า โอ้ ฉันจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ เออฉันกลัวจังเลยนะ อุ้ยมีขวานด้วย จึ๊บจึ๊บจึ๊บฉันจะใช้มันเป็นเรือแล้วนะ ไปดีกว่า เอ้ยน่ากลัวจังเลย ช่วยอะไรไม่ได้เลยเฮ้ อะไรเนี่ยฉันจะทำอะไรได้บ้าง เฮ้ย อะจืบเอ้ย ฉันยอมลงก็ได้เห็นว่าให้หน่อยหรอกนะ ไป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  น้องหนอนตายฟรี อันนี้ จึ๊บ อ่ะต่อบันไดขึ้นไป ขึ้นไปเลย อ่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไว้แต่แล้วสามเขานี่นะนี่มันสามเขานะคะทุกคน อันนี้อะไร อันนี้อะไรเหรอ อะไรนะเอามาสิเฮ้ยมีหนูเอาสามเขากลัวหนูเหรอเนี่ยอุ้ยรีบไปรีบไปเลย โอ้โหทุกคน เอาแล้วทำไมแกไม่ปีนไปเลยน่ะ งงอยู่นะ โอ้ยดอกไม้ฉันจะเหี่ยวอยู่แล้วเมื่อไหรจะไปถึงอีฟสักที ฉันว่าก็น่าจะพอช่วยเธอได้นะ ต่อขึ้นไป จึ๊บ เรียบร้อยอ่ะไปได้ เย้ มันอะไรกันอีกแล้วเนี่ย ไขสิ ก็ยังไม่มีอะไรนี่นะ เอาไม้ลงมา แครอทนี่มันช่วยอะไรได้บ้าง ถ้าฉันดึงสายนี่ขึ้น อ๋อเราต้องเอาไม้ออกก่อนนะคะ มานี่ น่ารักมากโอเคฉันไปแล้ว เราพากแบบงงๆ จะเอาอะไรดีครับคุณบอยผม ขอไข่นะครับแล้วก็เนื้อไก่แล้วก็ใบไม้แล้วก็แอปเปิ้ลครับ แวกแวกได้ไข่มาแล้วหนึ่งฟอง และฉันจะต้องการเนื้อไก่ละ ต่อไปฉันจะต้องการใบไม้เขียว และแอปเปิ้ล ได้แล้วฉันไปแล้วนะเอา นี่ไง น่ากินจังเลยไปแหละ เฮ้ยเกือบไปแล้ว นี่อดัม บอกเลยนะว่าแกจะไม่ได้มาหาอีฟ เพราะว่าอีฟน่ะเป็นของฉันคนเดียว เหรอ เฮ้อ นายจะต้องเจอแน่ อะไรเนี่ย เอา อ๋อเราจะทำการปลูกดอกไม้ปลูกทำไมวะ ไหนปลูกสิอุ้ย นายก่อนที่นายอ่ะ จะอยากได้อีฟนะนายหันไปดูข้างหลังก่อนสิอะไร ไปก่อนนะเด้อ ขอโทษนะ เนี่มันใครอะไรกันเนี่ย อันนี้มาอะไรนะ มันคืออะไร เอ้ย ไอ้เจ้านั่น ไข่ลงไปเลยปิ้วปิ้ว ปิ้วไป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  ไปแล้วนะโอ้ย อุ้ยไปดีกว่าไม่สนแล้ว เอ้ยอะไรอีกเนี่ย ฉันมีกุญแจนี่เนอะเอามาไขสิ ก็ไม่ได้อยู่ดีละ ฉันทำอะไรได้เนี่ย เอาก้อนหินออกเอ้ยไอ้ตรงนี้มันติดอยู่นี่นะ ฉันทำอะไรได้บ้างนะ เอ้ยไอ้ตรงนี้มันจะออกยังไงเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ โอ้ออกได้แล้วไปเร็วเอา ไปสิ เย่ไปเลยครับ เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ไปหาอีฟสักทีนะ เฮ้ยนายน่ะจะต้องเจอกับด่านพิศวงพวกนี้ก่อนถึงนายจะไปได้ ฉันทำอะไรได้บ้างอุ๊ยจระเข้เหรอ จระเข้ครับคุณจระเข้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ งำงำงำ อุ๊ยขอบคุณมากครับคุณจระเข้ เรียบร้อยไปดีกว่าเอ้ย เอาจระเข้ ดึง ไปขอบคุณครับนายอดัมไม่เป็นไรฉันเพิ่งตื่น อะไรเนี่ยถอดกระดูกออก เอ้ยอันนี้ถอดไม่ได้เหรอ ฉันจะทำยังไงล่ะดีอ่ะฉันปวดหัวมากเลยแล้วนี่ ฉันทำอะไรได้บ้างไหม ดอกไม้ของฉัน เฮ้ยเอาออกมาเลย เอาไอ้เจ้านี่ลงไป แล้วก็เอาลงมา โอเคฉันฉลาดขึ้นแล้วไปดีกว่าเฮ้ อุ้ยวันนี้มีเหยื่อมาพอดีกำลังทำอาหารเลย ลูกๆเดี๋ยวจะมีอาหารให้กินแล้วนะจ๊ะ โอ้โหย ฉันต้องมาเจออะไร ตรงนี้อีกเนี่ย ดอกไม้ฉันก็จะเหี่ยวอยู่แล้ว ยังจะมาเจอไอ้นี่อีกโอ้โหย อีกาไม่เอ้ยค้างคาวไม่ช่วยอะไรนะจ๊ะ อะไรเนี่ยต้องการขาคนงั้นเหรอ ไม่นะฉันจะต้องตายแน่ๆเลย เอาใส่ลงมาสิ เอ้ย ไม่มีใครช่วยฉันได้เลย อะไรเนี่ย เอ้ยอีกามาแล้วโอ้ยโอ้ยไปแล้ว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 ผมจะไปเดี๋ยวนี้แล้วครับขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรจะช่วยนายได้เสมอ เอ้าอดัมกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ ตัดออกซะเลย ผมไม่ให้คุณกินหรอกนะ เดี๋ยว งัดก่อน งัดฉันจะงัดยังไงล่ะเนี่ย เจ้าเต่านายช่วยอะไรได้บ้างโอ้ยนายทำฉันไว้แสบมากเลยนะเมื่อกี้น่ะ เฮ้ยถ้านายมานะฉันจะกัดขาแกให้ขาดเลย เจ้าจะทำอะไรได้บ้างล่ะเนี่ยเจ้านกช่วยอะไรหน่อยสิ ไม่ช่วยนะ เจ้านก ต้องการฟักทองงั้นเหรอ ฟักทองฟักทอง เอามาขุดได้ไหม โอ้ยนี่มันมะม่วงนี่นะ เจ้าโอ้ย ฉันโดนหลอกอีกแล้วไปไปไป ตัด ออกซะเลยเอายัง ตัดนี่เลยอุ้ยไม่เป็นไรฉันกินข้างบนก็ได้ฉันโอ้ยขอบคุณนะครับผมไปเลยก่อนแล้ว เอ้ยไปเลยไปสิ โอ้ยขอบคุณครับคุณจระเข้ ไม่เป็นไรอเดมฉันจะคอยอยู่ข้างๆนายเสมอนะ แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย ใบไม้ช่วยอะไรได้ไหม เอ้ย สามเขาอีกแล้วเหรอเนี่ยฉันก็เพิ่งเห็นนะเนี่ย โอ้ยโย มันก็กลัวค้างคาวเหรอเนี่ย อ่ะ จึ๊บ อ่ะจึ๊บ ไปเลยจ้า ยังไม่ได้อีกเหรอ อะไรล่ะเนี่ย ทำไมนายถึงลงไม่ได้ เอ้า อ๋อนี่ไงเราต้องมีที่รองข้างล่างไม่งั้นจะบาดเจ็บได้ไปแล้ววู้ นี่ถ้านายจะเข้าไปนายจะต้องเปลือยกายเท่านั้น ฮะแต่ผมจะเข้าไปหาอีฟนะครับ อีฟก็แก้ผ้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นนายจะต้องเข้าไปแบบเปลือยกายเอ้ย แบบนี้ผมก็ เปลือยกายโอเคไม่เป็นไร ฉันไปก่อนแล้วกันนะ มีใบไม้มาปกคลุมฉันไหมเอ้านี่ไง เอ้าเราไปสวีทวิวกันเถอะค่ะโอ้ เอ้าไม่สนแล้วแหละฉันจะลากเขาไปที่ห้อง จบ ภาคแบบงงแบบภาคแบบมั่วมากนะคะ โอเค ก็ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็ อย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะก็ แบบรอชมคลิปต่อๆไปนะคะเพราะว่า ก็อาจจะไม่ได้ พากย์เก่งหรือว่าอะไรแบบไม่ได้เล่นเกมเก่งนะคะแต่ว่าก็ทำให้รู้ว่าก็อยากทำให้ทุกคนดูนะคะคลิปนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวไอเดนค่อยมาเล่นให้นะ ไอเดนนะคะจะมีหลาย ๆ EP นะ แต่ว่าไม่ได้มาลงเร็ว ๆ นี้นะ เพราะว่าใกล้จะปิดเทอมแล้ว เอ้ยใกล้จะเปิดเทอมแล้ว แต่ว่า 14 มิถุนาจ้า ก็ยาว ๆ ไปอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะมาอัพ EP 2 ให้นะคะ ไอเดนก็น่าจะประมาณวันที่ วันนี้วันที่อะไร วันนี้วันที่ 24 นะคะ เดี๋ยวจะมาอัพให้นะคะ วันที่ 26 นะคะ ไอเดน EP 2 นะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ